สวัสดีจ้าทักทายนะคะ ที่นี่อเมริกาเพื่อนๆจ้าหัวกะหล่ำเหลือหัวเดียวนี่แหละ ที่สวนของพ่อนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ปีหน้า ปีนี้ก็เหลือแค่นี้แหละเพื่อนส่วนพริกเหมือนกัน นี่ ส่วนเย็นนี้เอทำกับข้าวเสร็จละหุงข้าวเสร็จแล้ว นี่เพื่อนเอก็จะจัดชามนะ แฟนเอไปทำงาน เขากลับมาตอนเย็น แต่นี่ของเอแล้วก็พ่อแล้วก็น้องสาวนะคะเพื่อน โอเคบ้านเนี้ยก็จะจัดจานกันแบบนี้นะคะ ส่วนข้าวที่เอหุงก็จะเป็นหม้อเล็กเนี่ย กินกัน4-5 คนเพื่อนบางทีน้องชาย ลูกชายคนเล็ก บางทีแกก็มา แต่นานๆทีก็จะมาทีอะไรประมาณนั้นนะ มาทีก็มาซ่อมรถ พ่อบอกว่าพ่อกินข้าวนิดนึงไม่ต้องเยอะ พ่อกลัวอ้วน หน้าหนาวแล้วเพื่อนจ้าหนาว เดี๋ยวเอจะเอาแอร์จากในห้องลงละ กินข้าวหน่อยนี่ แต่เราเป็นคนไทยอ่ะ กินข้าวเนาะเช้าวันเย็นเงี้ยแต่คนอเมริกาเขาจะกิน หัวมันเฟรนช์ฟรายแล้วก็กินเส้น ก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะเพื่อนจ้า นี่ของเอหนักไปทางข้าวเลย กับข้าว เสร็จแล้วเพื่อนกับข้าวเย็นนี้ นี่ พอกับข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมก็เหมือนเดิม ผัดเปรี้ยวหวาน กล่องนะคะ มันไม่เหมือนที่เมืองไทยนะเมืองไทยก็จะกับข้าวหลายอย่างนะเพื่อนนะหน้าเพลิน เขาคิดถึงความอบอุ่นแบบนั้นนะเพื่อนนะแต่พ่อว่าไม่ต้องทำเยอะเดี๋ยวกินเนาะกินไม่หมด พอ หมูกับกุ้งเพื่อน บ้านนี้ง่ายๆนะคะ นานๆที่จะออกไปกิน ข้าวข้างนอก นอกบ้าน นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆจ๋า ผัดเปรี้ยวหวาน อันนี้ของพ่อไหม ของพ่อน้องสาวของคุณสามีอันนี้ของเอ เอเคยลองทำแล้วอาหารแบบหลายๆอย่างนะทำที่เมืองไทย แบบต้มด้วยย่างด้วยเหมือนเมืองไทยเลยหลายๆอย่าง บ้านนี้เขาบอกว่าเยอะกินไม่หมดแล้วก็เหลือทิ้ง ก็เอาเป็นอย่างๆไป แต่ถ้ามีเทศกาลอะไรที่อย่างเงี้ยก็ทำหลายๆอย่างมันก็จะสนุกแบบ เขาเป็นแบบนั้นเคยลองแล้วด้วยแล้วก็กินไม่หมดแล้วทีนี้ก็เหลือ ทิ้งเหลือขว้างอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้ากินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นแล้วก็ใส่ไมโครเวฟกินได้นะแต่ พ่อเขาบอกว่าเน้นแบบให้กินทีเดียวก็หมดอ่ะ นี่ใส่พริกไทยเพื่อน เมนูง่ายๆ ส่วนข้าวที่เหลือเอก็จะตักใส่กระปุกไว้ นี่ เวลานั้นก็ใส่ตู้ไมโครเวฟไม่ต้องหุงใหม่นะเพื่อน ไมโครเวฟแค่5นาทีแต่ถ้าหุงใหม่นี่ประมาณ20นาทีอันเพื่อนจ๋า ข้าวหุงทีก็กินได้ 2-3 ครั้งเลย ประมาณนี้เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศนะคะ นี่ เดี๋ยว สามีเอก็กลับมาตอนเย็นเอก็เอาไปเสิร์ฟ คุณสามีเวลาคุณสามีกลับมาจากที่ทำงานนะแล้วก็ ดูแลคุณสามีเวลาเอไปทำงานแกก็สามีก็ไปรับตอน เย็น ผัดกัน เข้าใจซึ่งกันและกันเพื่อนจ๋ามันถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะ โอเคเอพาชมวิวข้างนอกหน่อยเนาะ นี่ ประมาณเนี้ยมันคล้ายๆเหมือนเป็น ที่นั่งคุยเวลาเพื่อนพ่อเขามานะแม่เมื่อก่อนนี้แม่ก็นั่งโต๊ะเนี่ย แกก็นั่ง ของแกไปแล้วก็นั่งชมวิวข้างนอกบรรยากาศนะ ดูน้องนกน้องแมวคอยเปิดประตูให้น้องมงน้องแมว น้องหมา เดินเข้าออกเข้าออก น้องโควีก็จะเข้ามาใช่ไหม โควียังไงคะ หรือว่าจะรอข้างนอกอ๋อ เดี๋ยวคุยกับเพื่อนๆแป๊บนึงเดี๋ยวเอาถุงขยะไปใส่ในเตา นี่บรรยากาศตอนเย็นๆเพื่อนๆโควี่เอ้ยนี่ เอ็นดูหนูหน่อยค่ะ เอ็นดูหนูหน่อยนะคะ <laughs> น้องน่ารักเพื่อนๆบอกให้แบบ เออทำความน่ารักให้เพื่อนดูหน่อยเอากลิ้งหน่อยลูกกลิ้งหน่อยกลิ้งกลิ้งทำไงโควี่โควี่ กลิ้งไหมลูกงานนี้จะกลิ้งไหมไหนทำน่ารักให้ดูหน่อยเร็วเพื่อนๆชมอยู่เนี่ยโควี่เอ้ย โควี่ลูกไหนน่ารักทำไงลูก น่ารักทำไงคะ โควี่ beautiful girl <laughs> เป็นมุมนู้นละเล่นหายอดหญ้ากินเพื่อน ไปกินยอดหญ้าหนูสบายดีไหมลูกฮะ มันเป็นยังไงอาการอะฮะ หนูสบายดีไหมเนี่ย หืสบายดีไหมลูก กินยอดหญ้าตอนเย็นนี่เป็นยังไง เดี๋ยวว่าจะเอาไข่ให้ไข่แดงนะให้น้องกินทั้งหน่อย ดูรู้สึก ก็ไม่เคยเห็นแกกินยอดหญ้าตอนเย็นไงให้เห็นแต่แกกินยอดหญ้าตอนเช้าๆจ้ะน้องโควี่ นี่บรรยากาศตอนเย็นเพื่อนๆจ้าต้นมงต้นไม้เปลี่ยนสีเห็นไหม สวยงาม บรรยากาศดี เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นน้องนกตัวเล็กๆที่ปากเล็กๆมากินนี้เลยสงสัยหน้าหนาวไปอยู่บ้านไหนกันเถอะ ดูเมื่อเย็นนี่ก็เห็นน้องกวางเดินเล่นตรงนั้นเต็มเลยเพื่อน ฮัลโหลฮัลโหลน้องไก่ น้องไก่บอกเปิดประตูให้หน่อย สวยงาม สดชื่น ใช่ไหมโควี่ลูก โอเคค่ะเพื่อนแล้วไว้เอถ่ายให้เพื่อนชมใหม่เด้อ ที่นี่อเมริกา ขอบคุณนะคะ